สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน พาปั่นจักรยานมาเก็บเห็ดป่าใกล้บ้านกันนะคะเฮ้ย ป่านี้อยู่จากห่างจากบ้านวันห้ากิโลค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอสคลุมอยู่ สีสันสวยงาม
ป่านี้เป็น ป่าใกล้บ้านติดถนนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นป่าเล็กๆ เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ วันจะเป็นคนที่ปั่นจักรยานมาป่า เพราะฉะนั้นวันก็จะเลือกป่าที่ติดถนนใหญ่ค่ะทุกคน คือจักรยานไปถึงได้ แล้วก็ เดินสวยๆนะคะ ป่าสวยๆ ซึ่งไอ้ป่าสวยๆเนี่ยเขาก็จะตัดต้นไม้ขายกันหมดแล้วค่ะ ป่าของวันจะถูกตัดต้นไม้ไปขายเยอะมาก แล้วมันก็ไม่มีที่ให้เราเก็บเห็ด เห็ดมันปูจะออกที่เดิมซ้ำๆนะคะ วันก็จะเดินมาเช็ค แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยค่ะว่าปีนี้เกิดหรือยัง เราไปลุ้น พร้อมๆกันจ้า เวลาเข้าป่านะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็เลยคือสเปรย์กันยุง วันก็ซื้อสเปรย์มาจากเมืองไทยค่ะ แล้วก็ แต่งกายให้มิดชิด จะเห็นว่าวันจะมีหมวกเก็บผมอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า ในป่าจะมีเห็บป่าเยอะมากเลยค่ะ ที่มันอยู่ในกวางนะคะ มันก็จะเข้ามากัดที่ตัวเรา แล้วเห็บบางอย่างที่สวีเดนจะมีชื่อว่า แฟกติง อันตรายมากนะคะ คือเวลากัดบางคนแพ้ พิษของเห็บป่าจะเข้าไปถูไปสู่ ไขสันหลังค่ะ แล้วก็ทำให้เราไม่สบายเป็นอัมพาตได้เลยนะคะ ส่วนวันคือมีการป้องกันเบื้องต้นคือแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่รัดกุมแบบนี้เวลาเดินป่านะคะ แล้วก็ ไปฉีดวัคซีนที่ชื่อว่า ที บี ให้ครบนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเบื้องต้นส่วนของวันฉีดครบแล้วเรียบร้อยค่ะ ดูแลตัวเองแบบเต็มที่เท่าที่เราสามารถดูแลได้ นอกเหนือจากนั้นคือเราก็ต้องระวังตัวเวลาที่เราเดินในป่าด้วยตัวเองนะคะ ป่านี้เพิ่งเกิดค่ะทุกคน หัวเป็นเม็ดไม่ขีดอยู่เลยนะคะ เราก็เก็บไอ้ตัวเล็กๆไปก่อน เป็นการ แสดงสัญลักษณ์นะคะ ให้คนที่มาเดินตามหลังเรารู้ว่า ป่านี้มีคนมาเดินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเก็บไว้ก่อนค่ะทุกคน แล้วคนที่เขามาตามหลังเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลา มาเข้าป่าซ้ำนะคะ บางคนที่เขาเก็บเห็ดขายเป็นอาชีพเนี่ย พอเขาเห็นร่องรอยการเก็บ เขาก็จะไม่เข้าแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะเสียเวลาประมาณนั้นนะคะ เขาจะได้เปลี่ยนป่าทันทีค่ะทุกคน ป่านี้ยังไม่ออกเลยค่ะทุกคน ตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็ช่วง ท้ายเดือนกรกฎาแล้วค่ะ ปีนี้เห็ดน่าจะออกช้ากว่าทุกปีนะคะ และที่สำคัญคือ วันน่ะลาพักร้อนเอาไว้แล้วทุกคนเอ้ย <laughs> น่าจะเป็นการลาพักร้อนที่ ผิดแผนนิดนึงนะคะ เราน่าจะลาก่อนเห็ดออกค่ะทุกคน ก็ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ อีกสองอาทิตย์วันก็จะลาพักร้อนแล้ว ถ้าฝนตกดีๆ น้ำดีๆ เห็ดก็ออกเร็วนะคะ แต่ดูค่ะ เหมือนฝนตกทุกวันแต่พื้นนะคะ ที่หญ้า แห้งมากๆเลยค่ะ มันก็คือน้ำฝนยังไม่เพียงพอนะคะทุกคน วันก็ขอนั่งคุยนะคะ แล้วก็นั่งพักชี้แจงให้หลายๆคนหลายๆท่านทราบนะคะ ที่เพิ่งมาดูช่องและเพจมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ทุกคน หาแสงแดดก่อนนะคะ <laughs> ไม่เห็นหน้าวันใช่ไหม มืดเลยนะคะ ก็ วันเป็นคนที่ไปทำงานอยู่สวีเดนไปทำงานนอร์เวย์นะคะ แล้วก็วันหยุดแบบนี้วันก็จะเข้าป่าเก็บเห็ดขาย คำว่าเก็บเห็ดขายน่ะเราต้องมีความรู้นิดนึงค่ะทุกคน ก็คือวันจะเก็บเฉพาะเห็ดที่โรงงานรับซื้อ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง วันเห็นข้อความเป็นห่วงมาเยอะมากเลยวันกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ แต่ทุกคนต้อง เรียกว่าอะไรดีล่ะต้องเคารพสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะ คือวันเก็บขายทุกคน มันเป็นความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าโรงงานน่ะเขาไม่ซื้อเห็ดพิษ เพราะฉะนั้นไอ้เห็ดที่วันเก็บน่ะ มันคือเห็ดที่กินได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันมาอยู่ที่สวีเดน สิบสาม ปีแล้ว แล้ววันเป็นคนที่ ต้องดูแลตัวเองนะคะ เราอยู่ไกลบ้านไกลพ่อไกลแม่แบบนี้นะคะ ต่างวัฒนธรรมต่างภาษา สิ่งที่จะทำให้เราเอาตัวรอดได้ก็คือความรู้ค่ะทุกคน เราต้องหาความรู้ใส่ตัวเอง วันเป็นคนไม่ได้เรียนในระบบของประเทศสวีเดน แต่ไอ้เรื่องผักป่าและเห็ดป่าที่วันเก็บเก็บและกินเนี่ยนะคะ วันต้องหาความรู้ด้วยตัวเองทุกคน ที่โรงเรียนเขาก็ไม่ได้สอนนะคะว่าเห็ดไหนผักไหนกินได้กินไม่ได้ แม้แต่ครูที่สอนภาษาสวีเดนเราเองก็ไม่รู้ว่าผักชนิดไหนกินได้ เห็ดชนิดไหนกินได้ อันนั้นมันอยู่ที่ความสนใจของแต่ละคนที่แตกต่างกันค่ะ ถ้าเขาสนใจเรื่องผักป่าเห็ดป่า เขาก็จะมีความรู้เรื่องนี้ เปลี่ยนมุมกล้องให้เห็นหน้านะคะ แต่ถ้าเขาไม่สนใจนะคะ เขาก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้ค่ะ ฝรั่งไม่ได้มีความชื่นชอบในการกินผัก แล้วก็อาหาร healthy อาหารเพื่อสุขภาพเหมือนอย่างที่คนไทยส่วนใหญ่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าฝรั่งส่วนใหญ่เขาไม่รู้จักเห็ด แล้วเขาก็ไม่รู้จักผักป่าที่มันกินได้ค่ะ ก็จะมีฝรั่งบางคนบางกลุ่มเท่านั้นนะคะ ที่เขาชอบการเดินป่า บางคนก็เดินเพื่อพักผ่อนหย่อนใจค่ะ คนสวีเดนส่วนใหญ่เขาจะรักป่ารักธรรมชาติ เขาจะมาปิกนิกในป่า มาเดินป่า มาศึกษา มาดูต้นไม้ มาดูใบไม้ มาดูดอกหญ้า แต่เขาไม่รู้ว่าอันไหนกินได้กินไม่ได้ นอกจากคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการเก็บเห็ดเก็บผักป่าจริงๆนะคะ เขาถึงจะเรียนรู้เจาะลึกลงไปว่าอะไรกินได้กินไม่ได้ ส่วนตัววันเองนะคะ สามีวันน่ะเป็นที่พึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้มีความสนใจเรื่องผักป่าและเห็ด แต่เขาก็จะบอกวันว่าถ้าวันอยากกินอยากเก็บวันต้องศึกษาด้วยตัวเอง แล้วเขาก็จะส่งลิงก์ส่งเว็บไซต์ ส่งแอปพลิเคชันต่างๆ มันจะมีแอปตัวหนึ่งนะคะ ที่มันจะมีการเปรียบเทียบเห็ดที่กินได้และกินไม่ได้ ตอนแรกๆนะคะ ประมาณ สี่ห้า ปี ตอนวันมาอยู่ที่สวีเดนครั้งแรก วันก็ไม่ได้เก็บอะไรใส่ปากเลยนะคะทุกคน วันบอกเราว่าวันต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นวันต้องมั่นใจก่อนค่ะ ใน Facebook จะมีครูของวันที่อยู่ในเพจหากินต่างแดนพี่อ้อยร้อยเอ็ดนะคะ วันก็จะไปเรียนรู้จากเขา เพราะว่าเวลาเขาสอน หรือเขาพูดเรื่องเห็ดและผัก เขาจะมีคู่แฝด มีข้อดี มีข้อเสีย มีประโยชน์ มีข้อควรระวัง การกินการเก็บแต่ละอย่าง วันก็ไปศึกษาจากเขาด้วยนะคะ ที่เป็นครูภาษาไทย ครูคนไทย แล้วก็ดูจากเว็บไซต์ภาษาสวีเดนด้วย ที่สำคัญเห็ดและผักป่าที่มันเกิดต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะประเทศไหนประเทศหนึ่งก็ตาม เวลาที่เขาชี้แจงข้อมูลเรื่องกินได้กินไม่ได้ แต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนยกตัวอย่างเช่น เห็ดที่กินได้ที่สวีเดนไม่ได้หมายความว่าที่อเมริกาและแคนาดากินได้ เราต้องไปหาข้อมูลด้วยตัวเอง เราอยู่ที่ไหน เราต้องไปหาข้อมูลที่นั่นด้วยตัวเองนะคะ หาข้อมูลที่มันเป็นภาษาท้องถิ่น หรือว่าคนในประเทศนั้นๆ ให้ข้อมูลที่ชัดเจนเอาไว้ เพราะว่ามันการกินกินผักป่าและเห็ดเนี่ยมันเกี่ยวกับยารักษาด้วยนะคะ บางประเทศที่คนเขาไม่ได้นิยมกินแสดงว่าประเทศนั้น ยังไม่มียารักษา หากเกิดว่าเรากินอะไรที่มันเป็นพิษเข้าไป เขาจะรักษาได้ช้านะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแจ้งเตือนเอาไว้เลยว่าเห็ดตัวไหนต้องระวัง ผักป่าตัวไหนต้องระวัง แค่นั้นเองค่ะ คือเราดูแลตัวเอง หาข้อมูลด้วยตัวเอง ให้ตัวเองมั่นใจก่อน วันไม่ได้กินเห็ดทุกชนิดที่มันเกิดในป่านะคะ ที่สวีเดนมีเห็ดที่กินแล้วตายเยอะมาก แล้วก็มันก็มีคู่แฝดที่กินแล้วอร่อยด้วยนะคะ หลายๆตัววันยังแยกไม่ออกวันก็ไม่กล้าเก็บกินค่ะทุกคน วันจะเก็บเฉพาะตัวที่วันมั่นใจก่อนทุกคน อายุวันจะห้าสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เด็กๆแล้วค่ะ เวลาเราจะกินอะไร การเดินป่า การเก็บเห็ดอ่ะ เป็นสิ่งที่วันชอบมากๆ การกินเห็ดอ่ะ ไม่ได้ชอบเท่าการเดินป่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาวันเข้าป่าเก็บเห็ดอ่ะ วันจะเน้นเก็บขายค่ะทุกคน วันไม่ค่อยกินนะคะ กินน้อยมากๆเลย กินไหมกินบ้าง และเห็ดที่วันชอบกินบางอย่างเขาไม่ได้รับซื้อ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาด้วยตัวเองค่ะ ส่วนเห็ดที่เขารับซื้อ หรือเห็ดที่มีขายในห้างสรรพสินค้า คุณมั่นใจได้เลยว่ามันกินได้คุณ ไม่มีใครเขาเปิดโรงงานรับซื้อเห็ดพิษนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคลิปของเพจมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันเน้นเก็บขาย เพราะฉะนั้นทุกคนวันขอบคุณในความห่วงใย แต่เห็ดที่วันเก็บส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันเอาไปขาย เพราะฉะนั้นโรงงานเขาจะรับซื้อเฉพาะเห็ดที่กินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเห็ดทุกชนิดที่วันเก็บ กินได้ค่ะ ถ้าเห็ดชนิดไหนที่วันเก็บแล้วมันมีคู่แฝดมันต้องระวังมันต้องศึกษา วันจะให้ข้อมูลลงไปด้วยทุกครั้งนะคะ ก็ขอบคุณทุกความห่วงใย แล้วก็ให้ทุกคนเชื่อใจได้ว่ามาดามบ้านนาสวีเดน ไม่กินเห็ดพิษตายแน่นอนทุกคน เพราะว่าวันมีความรู้มากพอก่อนที่วันจะกินนะคะ ส่วนตอนนี้เราต้องเปลี่ยนป่าค่ะ แล้วก็กลับบ้านกันค่ะทุกคน เห็ดแรกๆ เห็ดชนิดแรกที่มันจะเกิดนะคะ ก็คือเห็ดสี ตระกูลเห็ดสีหรือบ้านเราเมืองไทยจะเรียกว่าเห็ดดินนะคะ จะมีสีต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งที่กินได้ อร่อยด้วย แล้วก็มีที่กินแล้วตายเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวแต่ละชนิด ให้ศึกษาดีๆ เห็ดที่ออกสีแดง เป็นเห็ดอันตรายมากๆในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็มันก็มีเห็ดดินสีแดงที่กินแล้วอร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องแยกให้ออกด้วยตัวเองค่ะ เราอย่าเอาชีวิตเราไปฝากไว้ที่ใครนะคะ เช่น เฮ้ยมาดูมาดามบ้านนาสวีเดนเก็บกินได้ฉันกินบ้าง ไม่ได้นะคะทุกคน คุณต้องเอาไปแยกให้ออกด้วยตัวเองก่อนนะคะ ไม่ใช่ เห็นในคลิปคนนั้นกินได้เราก็กินได้ไม่ใช่นะคะ เห็ดน่ะเป็นพืชตระกูลเชื้อรา เพราะฉะนั้นเชื้อราเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับบางคน และมันก็จะมีโทษกับบางคน ยกตัวอย่างเช่น วันมาเห็นเห็ดเกือกม้าหรือเห็ดหลินจือนะคะ ซึ่งวันไม่ได้มีความรู้เรื่องยา วันก็ไม่เก็บค่ะทุกคน บางคนเขาก็เก็บไปแล้วก็บอกว่า เก็บเลยน้องเอาไปตากก็ไปทำยา ถ้าเราไม่มีความรู้เราก็อย่าทำค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นวันไม่เคยเก็บเห็ดเกือกม้าหรือเห็ดหลินจือ เอาไปทำเป็นยาเลย เพราะว่าวันอะ เน้นเก็บกินอร่อย เราไม่ได้เน้นเก็บเป็นยานะคะ วันก็เลยต้องออกตัวว่าวันไม่มีความรู้มากพอค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เก็บ แล้วก็ปล่อยให้เขาสวยงามตามธรรมชาติ ตอนนี้วันเดินมาดูเห็ดสีค่ะ ตรงนี้มันจะมีเห็ดดิน ถ้าฝนตกนะคะ มันก็จะมี ที่วันกินจะเป็นเห็ดไข่ที่ออกสีเขียวนะคะ เห็ดน้ำหมากที่ออกสีแดง ซึ่งมันก็จะมีแดงหลายเฉดสีค่ะ แดงน้ำตาล แดงเข้ม แดงแป๊ด ต้องศึกษาด้วยตัวเองดีๆ ถ้าวันเห็นแล้ววันก็จะให้ข้อมูลนะคะ แต่ถ้าวันไม่เห็นก็ทุกคนก็ได้แค่ฟัง เราก็จะไม่เห็นเห็ดค่ะ ตอนนี้คือมันต้นฤดูจริงๆค่ะทุกคน และมันยังไม่เกิดจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปแวะป่าก่อนเข้าบ้านกันอีกทีนึงนะคะ แวะมาอีกครั้งค่ะ ป่าที่เราเดินวันนู้นนะคะ คลิปล่าสุดที่วันเก็บเห็ดค่ะทุกคน ผ่านมาแล้วสี่วัน เพราะว่าวันไปทำงานมานะคะ มันจะมีเห็ดบางดอกค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะ ไม่ได้กรีด เหมือนคราวที่แล้วแน่ๆ มันจะมีเห็ดบางดอกบางจุดที่เขาเพิ่งโผล่ออกมาจากมอสค่ะ ที่เรามองไม่เห็นคราวที่แล้ว เราอาจจะเห็นวันนี้จ้าทุกคน โดยเฉพาะในป่าสวนใหม่ที่เราเจอ จุดใหม่ๆนะคะ คราวที่แล้วตื่นเต้นมาก ในในผ่านมาแล้ววันก็เลยลองมาแวะดูเฉยๆค่ะ ซึ่งดูค่ะ ข้างหลังคือเขาตัดป่าไปหมดแล้วนะคะทุกคน มันเหลือตรงนี้เอาไว้แบบ นิดเดียว <laughs> ประมาณ สองร้อยสามร้อยตารางเมตรค่ะ ที่มันติดถนนแล้วมันก็มีจุดที่เห็ดเกิดนะคะทุกคน เราก็ต้องลุ้นกันแหละ ปีต่อปี ว่าเขาจะตัดป่าหมดไหม วันก็ลุ้นแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมโผล่มาจริงๆโอ๊ย นี่คือจุดที่เราไม่เห็นคราวที่แล้วนะคะ เก็บให้หมด <laughs> จุดติดถนนแบบนี้ทุกคนคนจะแวะบ่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนที่วันบอก เราต้องเก็บทำสัญลักษณ์ไว้ เขาจะได้ไม่มา แล้วเราก็จำไว้ว่าทุกทุกอาทิตย์เราก็แวะมาเก็บได้อีกค่ะ เห็ดมันก็จะขึ้นวนๆแบบนี้นะคะ จนกว่าหิมะตกเลยค่ะ ไม่หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีร่องรอยคนอื่นมาเก็บตามหลังวันด้วยทุกคนเอ้ย เพราะว่าอันนี้คือฝรั่งเก็บนะคะ ฝรั่งเขาจะดึงเห็ดขึ้นมา เราใส่ตะกร้าไปเลย วันนี้วันก็จะเก็บแบบนี้นะคะ ใส่ตะกร้าไปเลย แล้วก็ ถ้าวันเก็บอะวันจะตัดขาเห็ด มันก็จะเห็นร่องรอยของขาเห็ด ที่วันตัดนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ที่ร่องรอยเขาเก็บก็คือไม่ใช่เราค่ะทุกคน ถ้าไม่ใช่เราก็แปลว่าคนอื่นก็รู้ว่าตรงนี้มีเห็ดนะคะ ทุกคนรอชมนะคะ ป่านี้ คราวที่แล้วที่เราเก็บเห็ด ตอนที่วันตั้งกล้องนั่งเก็บเห็ดนะคะ แล้ววันก็ไปตัดต่อคลิปที่บ้านค่ะ วันเห็นว่าตัวเองน่ะ ลืมเก็บเห็ด ตรงไหน วันไม่แน่ใจว่ามีคนร่วมร่วมสนุกไทยกับวันไหมนะคะ พอพอไปตั้งกล้องนั่งไอพอไปนั่งตัดต่อคลิปทุกคน วันก็เอ้า เราไม่ได้เก็บตรงนี้ <laughs> เราไม่ได้เก็บตรงนั้น โอ้ย อันนี้ก็เราไม่เห็นคราวที่แล้วนะคะ เพิ่งโผล่มา นี่ดูขา แบบนี้ต้องตัดก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันไปสกปรก ในนี้น่ะ วันจำได้ว่าวันลืมเก็บตรงไหนนะคะ ทุกคน นี่อันนี้คือรอดจากคราวที่แล้วนะคะ อันนี้เราก็เดินซ้ำรอยตัวเองนะคะ ไปวันพาไปดูว่า ตรงไหนที่วันลืมคราวที่แล้วค่ะ มาถึงแล้วทุกคน วันลืมหรือวันหลอนนี่ค่ะ วันเห็นตรงนี้ดอกนึงนะคะ หรือว่าเราเก็บแล้วอ่ะ หรือว่ามีคนมาตามหลังเรา เอ้า ตอนที่ตัดคลิปนะคะ วันเห็นเหลืองๆ ใต้มอสค่ะ หนึ่งดอก หรือว่าเราเก็บไปแล้ว น่าจะเก็บไปแล้วนะคะ อืม ดอกกรอบ หักเลยค่ะ อยู่ใต้ต้นสนเล็กๆ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน มีดก็ไม่เอาลงมานะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งหัวไม่ขีดนะ มันคนละคนละตัวกับเห็ดผึ้ง ทีเกโซฟนะคะ อีกอันนึงนะวันจะเรียกว่าเห็ดผึ้งลายเสือ อันนี้คือเห็ดผึ้งหัวไม่ขีดค่ะ หัวจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เห็ดขึ้นข้างถนนแบบนี้ขาเขาจะไม่ค่อยเลอะดินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปตัดขาทีหลังได้ค่ะ นี่นะคะก็ เริ่มต้นของเราวันนี้ เป็นตะคืออยู่เด้อพี่น้อง ตรงนี้ขึ้นเป็นกลุ่มเลย สวยมาก ทุกคนตรงนี้ไซส์ใหญ่อยู่ใต้มอสนะคะ ส่วนวันก็ยังคงอยู่ข้างถนนเหมือนเดิมจ้า อืม สวยงามมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ เห็ด อ่า คันตาแรน เห็ดมันปู ที่สวีเดนจะมีสองสายพันธุ์นะคะ ก็คือเห็ดหน้าร้อนมันจะขึ้นก่อน คือช่วงนี้นะคะ เห็ดหน้าหนาว ก็คือจะดอกใหญ่ แล้วก็ สีเหลืองทองเลยค่ะทุกคน ส่วนเห็ดหน้าร้อนมันก็จะดอกเล็กๆนะคะ บานไปก็ดอกเล็ก บานเต็มที่ก็ดอกเล็กค่ะ แต่ว่ามันจะอร่อยนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดก่อนฝนตกค่ะ มันก็เลยไม่มีน้ำฝนในดอกเห็ดนะคะ แล้วก็ราคาแพงมากทุกคน ตอนนี้โรงงานรับซื้อราคาแพงมากๆเลยค่ะ เราจะขึ้น ตามข้างถนน คนที่เดินหาเก็บเห็ดหน้าร้อนขายก็คือเดินข้างถนนเลยค่ะ โอ้ยไม่มีจริงๆทุกคน เก็บเห็ดได้อะไรด้วยก็ไม่รู้วันนี้ <laughs> เราก็ได้เห็ดนิดนึง อ่าได้หญ้าเอ็นยืดไปทำเป็นน้ำยานาง แล้วก็ได้ ราสเบอร์รี่ป่านิดหน่อย แล้วก็ได้ วานิลาป่า เดี๋ยววันพาไปทำเมนูแซ่บๆกันเลยค่ะ เราเริ่มจากแกงเห็ดหน่อไม้ใส่ เห็ดผึ้งขาลายที่เราเก็บเมื่อวานนะคะ เยอะๆนะคะ รอบหน้านะคะ จะแบ่งแบ่งเป็นแบบชุดๆเอาไว้อุ่นค่ะ โอ้ยอยากชิม คน มาทานด้วยกันจ้า มีเห็ด อื้อหือ